วันนี้มีของแปลกมาอวดนะคะ นี่คือมันม่วงนะคะ แต่ว่า นางเกิดในรองเท้าค่ะใส่ส้นสูงเลยค่ะยังไง มีนิ้วด้วยค่ะ แล้วกูจะกินไหมได้ยังไง มันส้นตีนนะคะ วันนี้มีของแปลกมาอวดนะคะ นี่คือมันม่วงนะคะ แต่ว่า นางเกิดในรองเท้าค่ะใส่ส้นสูงเลยค่ะยังไง มีนิ้วด้วยค่ะ แล้วกูจะกินไหมได้ยังไง มันส้นตีนนะคะ ให้ต้องหมุนให้น้องดูด้วยอ่ะโอเค
เออเหมือนเลย
เหมือนไหมอ่ะ
ใช่
เออ
หนักเลย พอดีเพิ่งรู้จากเมื่อคืนเนี่ยครับก็เลยเออให้พี่กิฟมาช่วยหาพี่
อ่ะ
เอออ๋อก็คือแล้วดินรองเท้านี่มันอยู่ในดินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไงมันอยู่ในดินมันแน่นมาก
อืม
พี่ไม่ได้จับยัดนะ
อืม
เออ คือมันแน่นแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วเล็บไปเกี่ยว มันคือมันม่วง
<chuckles>
เออปกติตรงนี้เป็นสีม่วงแล้วจะเขียวไง
อืม เบอร์ห้าแล้วก็ ดูเบอร์กันชัดๆถ้ามันเป็นเบอร์ไทยมันเป็นเบอร์อะไร
พูดไม่ได้เดี๋ยวเล็กขยื่น มีของคาวกับของหวานนะ ถ้าของหวานเนี่ยจะเป็นพวกตระกูลวีฟผลไม้ แต่ถ้าเกิด ไม่น่าเชื่อว่าแค่มันชาวบ้าน อันนี้ใส่แก้วใช่ไหม แก้วเราไม่มีโลโก้เลยใช่ไหมหมดแล้ว
จริงๆตัวนี้มันมายังไงครับมันม่วงเนี่ย
อ๋อ อันนี้นะคะมันเป็นมันที่เราปลูกไว้กินประจำที่บ้านอยู่แล้วค่ะ คือมันม่วงที่ปลูกไว้ แต่ละปีเราขุดขึ้นมากินพอไม่หมด เขาก็จะเหลือหัวแม่ไว้ แล้วเขาก็จะแทงหัวลูกออกไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้มันบังเอิญว่าน้องเนี่ย อันเนี้ยเป็นมันม่วงเราไปแทงเข้าไปในรองเท้าเอ่อพอป้าขุดขึ้นมาเขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันแปลกดีนะ มันเหมือนแบบว่าจริตมิสแกรนด์เราก็บอกเออป้ามันเหมือนนางงามเลยอะก็เลยว่าเออลองมาถ่ายเล่นๆลง
เออ
ติ๊กต็อก ดู
อืมลักษณะมันมีนิ้วเท้ามีอะไรด้วยใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ย ใช่ค่ะ อันนี้จะเหมือนเหมือนนิ้วโป้งน้อง อันนี้หน้าเท้า
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นนิ้วก้อยออกมานิดหนึ่งนะคะ
อันนี้ไปขุดขึ้นมาวันไหน
เอ่อวันนี้วันอะไรนะอาทิตย์วันเสาร์ค่ะ
เมื่อวานนี่เองอ๋อเพิ่งขุดเมื่อวานนี่เอง
ใช่ค่ะเมื่อวาน ใช่ค่ะเมื่อวาน
อ๋อคือปกติเราปลูกไว้กิน
ใช่ค่ะพอถึงฤดูกาลเขาพอพอพอเถาเขาเริ่มเหี่ยวเนี่ยเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยขุดกินได้ เราก็จะขุดขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่มันจะเหลือเศษไว้เขาก็จะแตกอันถัดไป อันนี้คือมันหนึ่งปีค่ะ
นี่ก็คือพอขึ้นมาเงี้ยก็ไม่กล้ากินแล้ว
อ่า มันคงไม่กินแล้วค่ะแต่ดูดูดูว่าหลังวันที่สิบหกถ้า
ก็จะ จะเก็บไว้
ถ้าเกิดหลังวันที่สิบหกว่าน้องจะเอ่อมีผ้าสีมาผูกหรือว่า
อ๋อ
<laughs> หรือว่าน้องจะต้องไปอยู่ในหม้อแกงบวช
คนแชร์มาเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ
แล้วอันนี้มะพร้าวอันนี้จริงๆคือมันอยู่ในดิน
ใช่มันอยู่ในดินซึ่งมันมัน
เหมือนคนทิ้งไว้
คือบ้านนอกอ่ะก็พอพอพี่ไม่ใส่อะไรเราไม่ได้เผาเราก็ทิ้งไว้กับดินมันก็ทับถมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็เลยกลายแบบมันบังเอิญ
อืม ขุดขึ้นมาเจอก็โดนเลย
ใช่มันสวบเข้าไปในนี้เลยมันก็เลยเป็นจริตนางงามมิสแกรนด์ไหมอ่ะ
อ๋อ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ